เรียกได้ว่าไม่ต้องกังวลแล้วว่าแบบจะขี่รถมีคลัตช์จะขี่เป็นไหมแล้วก็จะดับกลางอากาศไหมคันนี้ตัดเรื่องนั้นออกไปได้เลยครับ มันสนุกมากๆเลยนะ Quick Shifter ตัวนี้ทำงานคู่กับ E-Clutch เนี่ยยังไม่มี Big Bike คันไหนเหมือนนะ นี่หน้าจอสี TFT ใหม่นะครับ สวยมากๆ แล้วผมอยากจะบอกว่าสว่างสู้แดดมากๆเลยนะแล้ว
I'm all for you. I'll show you all the stars.
สุดยอดเลยทุกคนคือหลังจากที่ได้ทดลองขี่ CBR650R นะครับ ก็ขี่ในเมืองเนาะทดสอบ E-Clutch แล้วก็ขี่เส้นเลี่ยงเมืองมานะ ใช้คันเร่ง แล้วก็ขี่บนเส้นทางที่หลากหลายนะครับ ก็จับประเด็นได้หลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังทีละอย่างเลยนะ เขาเป็นรถที่สุดยอดเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ อยากจะบอกว่าก่อนอื่นเลยนะ ผมจะบอกว่า fairing ชุดนี้รถเขาอะดูใหม่แล้วก็ทันสมัยขึ้นเยอะเลยนะ เพราะว่าดีไซน์เนี่ยมีการทำแหลมคมแล้วก็โค้งมนนะ ดูเป็นบิ๊กไบค์สมัยใหม่มากๆครับ คือไม่น่าเชื่อว่าโครงสร้างรถแชสซีต่างๆเนี่ยยังเป็นแบบเดิมนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าพอมันเป็น fairing ใหม่เนี่ย fairing ชุดนี้ดีนะ มันมีความโค้งมนแล้วก็มีการเซาะร่องทำมุมต่างๆเนี่ยให้รถเนี่ย มี aerodynamic ตัดอากาศที่ดีขึ้นจริงๆนะครับ ขี่แล้วรู้สึกเลยนะว่า fairing ชิ้นนี้ต่างจากรุ่นเดิมจริงๆครับ ดูโดยเฉพาะท้ายเขาเนี่ยได้ถูกเปลี่ยนใหม่แล้วนะ ท้ายใหม่เนี่ยสวยงามขึ้นเยอะเลยนะ ดูแบบเป็นสปอร์ตมากๆเลยอ่ะแบบไฟก็เป็น LED แล้วรอบคันเนาะไอ้ไฟท้ายเนี่ยดูเป็นรถแบบเหมือนรถแข่งอ่ะเหมือนแบบซูเปอร์สปอร์ตมาก สิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่ารถคันนี้มันแทบจะเป็นรถคนละคันกับ คันเดิมเลยเนี่ยพูดไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือระบบ E-Clutch นี่แหละครับ ระบบ E-Clutch ตรงนี้นะเป็นการทำงานระหว่างอิเล็กทรอนิกส์กับ ดิจิตอลนะทำงานร่วมกันครับ ตัวที่มันเป็นระบบตัวอิเล็กทรอนิกส์ก็คือไอ้ Quick Shifter ของเขาที่ใส่เข้ามานั่นแหละ กับระบบที่เป็นดิจิตอลก็คือจะเป็นตัวสั่งการระบบคลัตช์ไฟฟ้า ซึ่งระบบควบคุมคลัตช์ไฟฟ้าเนี่ยตัวส่งสัญญาณมันก็จะอยู่บริเวณนี้นี่แหละครับ มันจะคอยส่งสัญญาณการใช้งานคลัตช์มาที่ตัวควบคุมคลัตช์ตรงนี้เนาะทำให้การเดินคลัตช์การเดินเครื่องในรอบต่ำโดยที่เราไม่ใช้คลัตช์เนี่ยรถไม่ดับนะแล้วทำงานได้ smooth smooth มากๆเลยครับ เป็นอะไรที่ดีงามจริงๆนะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สมัยใหม่ของแท้เลยครับ คือรถเนี่ยพอขี่ความ ในรอบต่ำเนี่ยขี่ช้าๆแล้วใช้เกียร์สูงโดยที่เราแบบอาจจะเผลอลืมลดเกียร์อะไรอย่างเงี้ยนะ ผมลองนะ รถมันไม่มีอาการสะอึกเลยนะ แล้วก็ไม่ดับเองด้วย ตรงเนี้ยผมว่าคนขี่บิ๊กไบค์มือใหม่ไม่ต้องกังวลแล้วนะ ถ้าคันไหนมี E-Clutch เนี่ยคุณสามารถเลือกเป็นบิ๊กไบค์คันแรกของคุณได้เลยครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องกังวลแล้วว่าแบบจะขี่รถมีคลัตช์จะขี่เป็นไหมแล้วก็จะดับกลางอากาศไหมคันนี้ตัดเรื่องนั้นออกไปได้เลยครับ <laughs> เข้าเกียร์นะ Quick Shifter ทำงานคู่กับ E-Clutch perfect มากเลยนะ ผมบอกเลยว่าการเข้าเกียร์ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงนะจะงัดขึ้นหรือตบลงอะทำงานได้ smooth มากๆเลยนะ smooth จนแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนกับพวก ตัวพันอะไรอย่างเงี้ยที่เราเคยขี่เลยคือทำงานแบบเข้ากลไกมันเข้าล็อกง่ายมากๆเลย พอเป็น Quick Shifter ที่ทำงานคู่กับ E-Clutch แล้วเนี่ย มันดีงามมากๆเลยนะ แล้วขี่สนุกจริงๆ พอที่เราขี่ในย่านที่ใช้ความเร็วเราต้องการแรงกระชากหรือแรงพุ่งเนี่ยการงัดขึ้นหรือตบลงโดยใช้ เครื่องยนต์เนี่ยให้มันพุ่งตอนเราดันคันเร่ง หรือการตบลงเพื่อที่เราต้องการให้ใช้ engine brake ในการลากรอบเครื่องลงเนี่ยลากรถ เพื่อที่จะชะลอความเร็วลงเนี่ยมันสนุกมากๆเลยนะ Quick Shifter ตัวนี้ทำงานคู่กับ E-Clutch เนี่ยคือผมรู้สึกว่ายังไม่มี Big Bike คันไหนเหมือนนะ คือมันทำงานได้แบบเป็นเอกลักษณ์มาก แล้วทำงานได้ดีจริง ๆ ครับ อันนี้คือขอชื่นชมเลย นี่หน้าจอสี TFT ใหม่นะครับ สวยมากๆ แล้วผมอยากจะบอกว่าสว่างสู้แดดมากๆเลยนะ แล้วก็มีการบอกรายละเอียดหลายๆอย่างครบเลยนะตรงนี้ก็จะควบคุมผ่านจอยสติ๊กตรงนี้นะ ประกับเป็นตัวเดียวกับ XADV 750 เลยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะควบคุมตรงนี้ได้เห็นไหมเราก็ขยับทางซ้าย ขยับทางขวาเห็นไหมเราก็จะสามารถเลื่อนดูตรงนี้ได้เลยว่าเราอยากจะดูอะไรเนี่ยอันนี้ก็คือ อัตราบริโภคน้ำมันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นความเร็วนับขี่ไปแล้วกี่กิโล อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเราเข้าไปดูที่การตั้งค่าหน่อย ก็จะมีหลายอย่างเลยนะ เนี่ยไม่ว่าจะเป็น function หน้าจอ display โอ้ยมีเลือก display ได้ด้วย <laughs> โอ้โหโคตรดีอะ ดีมากๆเลยมี display ให้เลือกหลายอย่างนะครับ แล้วความสว่างก็ตั้งได้ด้วยนะ แล้วก็เลือก background เลือกฉากหลัง แล้วก็ตั้งค่าในโหมดแบบที่ชอบได้ อันนี้โหมด general เนาะก็ตั้งค่าวันที่ unit ภาษา แล้วก็ Bluetooth setting ด้วยนะ Bluetooth ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ Service Maintenance เนาะแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มนะ มี Equipment ด้วย แล้วก็มีข้อมูลของการขับขี่ Information ด้วยนะ ก็คือให้รายละเอียดครบมาก พอเราตั้งขาตั้งก็เซ็นเซอร์ขาตั้งก็จะบอกด้วยนะว่ารถคันนี้ตั้งขาตั้งอยู่นะครับ เนี่ยตรงนี้คือเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้รถคันนี้มีความแบบ เหมือนบิ๊กไบค์สมัยใหม่อ่ะ พวกซูเปอร์คาร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีระบบ Honda Road Sync เนาะเดี๋ยวผมจะลองหาดูนะ อ๋อ แต่น่าจะอยู่ตรงหน้าเมื่อกี้แหละ อันนี้ก็เป็นอัตราเอเวอเรสเนาะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ก็จะขี่ เมื่อกี้ผมขี่ก็ไม่ได้เร็วมากนะ ช่วงที่ขี่อยู่ในเมืองเนาะ ก็ไม่ได้ ซดน้ำมันอะไรมากนะ คือจะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ แต่ว่าเขาเคลมอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 21 22 โลลิตร แต่ถ้าเกิดว่าคุณขี่หนักมือขี่รอบสูงนานๆ ขี่เร็วจัดๆบ่อยๆ มันก็จะกินตามมือเรานั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะสำหรับเครื่องยนต์ 4 สูบครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น traction control นะ ก็สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับ แต่เปิดไว้ก็ดีนะ เพราะว่าในสไตล์รถสปอร์ตเนี่ย traction control ทำงานได้ดีมากๆเลย แล้วก็มันจะช่วยเหลือเราได้ดีมากๆเลยนะ กันเราอุบัติเหตุได้ครับ อีกเรื่องหนึ่งคือ traction control ที่ทำงานคู่กับ E-Clutch ผมว่ามันโอเคนะ เพราะอย่างที่บอกคือ traction control เนี่ยมันจะป้องกันล้อหน้ากับล้อหลังหมุนไม่เสมอกันเนาะพอมันทำงานคู่กับ E-Clutch เนี่ยมันทำให้การเดินคันเร่ง smooth ขึ้น ซึ่งจริง ๆ แล้วคันนี้ยังไม่ใช่คันเร่งไฟฟ้านะ เป็นคันเร่งสาย แต่การต่อการเดินคันเร่งอ่ะมันทำให้รถไม่มีความกระชากเกิน แล้วก็ไม่พุ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่า traction control เนี่ยถ้าใครเป็นมือใหม่อ่ะเปิดไว้เลยนะ มันช่วยเหลือเราเยอะจริง ๆ กลายเป็นว่าคันนี้ ยังไม่มีโหมดขับขี่ แต่การเปิดปิด traction control อ่ะมันทำให้มันตอนพละกำลังอ่ะช่วยเหลือเราได้เยอะมากทำให้รถอ่ะไม่กระโชกโฮกฮากเกินไป แล้วก็เราสามารถควบคุมคันเร่งในมือได้ปลอดภัยมากๆเลยนะเมื่อกี้ผมรู้สึกได้เร็วแหละว่าแบบเอ้ยมันมีตัดช่วยในบางจังหวะแหละ ผมรู้อย่างเช่น ตอนที่ผมใช้ความเร็วตอนที่วิ่งอยู่บนถนนเลี่ยงเมืองอ่ะ ถนนมันไม่เรียบเนาะเพราะว่า10ล้อมันวิ่งเยอะมันพังๆมันก็จะมีจังหวะที่รถมันแบบ ไม่มั่นคงกระเด็นกระดอนบ้าง traction control มันตัด กำลังเครื่องในบางจังหวะนะผมเห็นไฟมันขึ้นกระพริบอยู่เหมือนกัน ซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าเออมันดีนะมันปลอดภัยครับเอออันนี้ขอชมเลยนะว่า พอมันอยู่คู่กับ E-Clutch แล้วมันรู้สึกเหมือนมันเข้ากันดีครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่ชอบสำหรับเครื่องยนต์สี่สูบนะเอกลักษณ์เลยคือโหเสียงซุ้มเสียงเขาเร้าใจเหมือนเดิมเลยนะครับ <laughs> คือแค่เสียงรถเดิมเนี่ยผมยังรู้สึกเลยนะว่าเออเสียงมันดีมากเลยเพราะมากเลยตอนที่เราเร่งความเร็วขี่รอบสูงๆแล้วเสียงมันมาแบบ สุดๆมาก เอกลักษณ์ของเครื่องยนต์สี่สูบเขานะครับ <laughs> ดิสเบรกหน้าหลังดิสเบรกหน้าหลังนะครับเป็นของนิชินทั้งคู่นะ ดิสเบรกหน้าหลังเป็นของนิชินทั้งคู่นะครับข้างหลังจะเป็นคาลิเบอร์เป็น pot เดียวนะครับข้างหน้าจะเป็นดิสเบรกหน้าคู่นะครับมี4 pot นะ เป็นลูกสูบ4 pot เลยก็ให้ความมั่นใจได้เลยว่าเบรกได้หนึบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยางเนี่ยก็เป็นยางล้อหน้าหลังเป็นยาง17เหมือนเดิมนะก็คือเป็นยางเป็นล้อสไตล์รถสปอร์ตเลยนั่นแหละแล้วก็นิ่งดีมากๆเลยยางติดรถก็โอเคนะสำหรับยางติดรถตัวนี้ครับไม่มีปัญหาเลย หนึบครับ แล้วก็สู้โค้งมากๆ ระบบเบรกก็เป็นมี ABS ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เป็น ABS ที่ทำงานได้smooth มากๆเลยนะ ขี่ในเมืองได้มีโอกาสจับแรงๆอยู่เหมือนกันตอนที่ทดลองใช้ E-Clutch เนาะก็ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เนาะพอกดเบรกหรือเหยียบเบรกแรงๆเนี่ยเบรกมันไม่ค่อยดีดมือแล้วก็ไม่ค่อยดีดเท้าด้วยนะ ทำงานได้smooth มากๆเลยนะครับสำหรับไอ้ปั๊มเบรกใหม่ตัวนี้ของนิชินเนี่ยแหละครับทำงานดีครับ ระบบ Honda Road Sync ที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นระบบที่สามารถต่อบลูทูธกับ เครื่องได้เนาะแล้วก็เชื่อมต่อกับมือถืออีกทีหนึ่งนะ สามารถที่จะฟังเพลงแล้วก็ใช้ Google Map แล้วก็ใช้ระบบพิมพ์คำสั่งด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้เชื่อมต่อไว้เนาะระบบมันก็เลยยังไม่ได้ถูกเปิดใช้งานนะ แต่หลักๆเลยคือผมบอกตรงนะผมชอบหน้าจออันนี้มากเลย คือหน้าจอมันไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่สีสันมันเด่นมันชัดเจนดี แล้วตัวเลขอะไรต่างๆ ที่จำเป็นนะมันบอกครบแล้ว แล้วสว่างสู้แดดดีจริง ๆ เลย <laughs> การมีระบบ Honda Road Sync เนี่ยมันก็มาพร้อมระบบนำทางระบบ Navigator ด้วยนะ ยังเป็นระบบแบบบอกแบบ turn by turn นะครับ แต่ถ้ามือถือคุณเป็นมือถือที่เร็วอ่ะแล้วก็จับดาวเทียมได้หลายดวงอ่ะการทำงานมันจะแม่นยำมากๆเลยนะระยะที่มันจะบอกให้คุณเลี้ยวเมตรต่อเมตรอ่ะผมเคยดูรีวิวแล้วก็ถือว่าให้มาติดรถมาด้วยก็โอเคนะครับ ดีมากๆเลย ครบอ่ะคือพอมีไอ้สิ่งเหล่านี้มามันทำให้รถคันนี้มันดูครบครับ ด้านนี้ก็จะเป็นสวิตช์ Start Off Run นะครับ แล้วก็ไฟฉุกเฉินเนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นจอยอย่างที่บอกเนาะ ก็จะมีปุ่มเปิดปิด traction control แตร แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นจอยสติ๊กแผงควบคุมนะ ก็ใช้งานไม่ยากเข้าใจได้ไม่ยากครับ โช้คหน้าเนี่ยเขาเป็น upside down ของโชว่านะครับ เป็นโช้คแบบ SFFBP นะ ปรับตั้งค่าไม่ได้นะครับ แต่ว่าทำงานได้ดีนะ แล้วก็โช้คหลังเนี่ยเป็นโช้คหลังเดี่ยวนะครับ แต่โช้คหลังเนี่ยเขาบอกว่าเขาตั้งค่าได้ 10 ระดับเลยนะ มีปุ่มตั้งมีสามารถขันตั้งค่าได้จากตรงนี้ครับ ช่วงล่างนี่ผมจะบอกอย่างนี้ คือช่วงล่างมันมีความเป็นรถสปอร์ตจัดมากเลยนะ แต่ไม่ถึงขนาดกระด้างอะไรมากนะ เวลาเข้าโค้งเนี่ยก็ให้ความรู้สึกกระชับแล้วก็หนึบมากๆเลยครับ เป็นช่วงล่างของสไตล์รถสปอร์ตก็จะเป็นแบบนี้เลย คือมันไม่กระด้างนะ อย่างตอนที่ขี่ไปเส้นเลี่ยงเมืองอะถนนพังๆก็ไม่ได้แบบโหมันไม่กระเด็นกระดอนอะไรขนาดนั้นครับ มันก็ขี่ไปได้ในแบบของมันนั่นแหละ แล้วมันก็ไม่ได้สะเทือนขึ้นมืออะไรแบบนั้นด้วยนะ คือให้ความรู้สึกกระชับได้ดีมากๆเลยครับ คือช่วงล่างชุดนี้ผมเดานะ คือเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากโมเดลเดิม แต่ว่าเขาน่าจะมีการเซตใหม่อ่ะ มันรู้สึกว่ามันขี่ดีกว่าตัวเดิมมากๆเลยครับ ช่วงล่างนี่โอเคเลย สรุปนะครับก็ CBR650 เนี่ยเขายังคงเป็น sport bike super sport ที่ดีมากที่สุดคันหนึ่งในตลาดของคลาสกลางเลยนะ ใครหลาย ๆ คนนะก็จะมาจบที่คันนี้นะ บางคนไม่ไปเล่นที่ตัวพัน มาจบที่ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ผลิตแล้วก็ประกอบที่ไทยเนาะแล้วก็ค่าดูแลรักษามันไม่แพงครับ พอเราข้ามไปที่เป็นพวกบิ๊กไบค์ตัวซูเปอร์ไบค์พวกตัวพันไปแล้วอะค่าดูแลรักษามันสูง บางคนอาจจะไม่ไหว พอมาเล่นตัวนี้ค่าดูแลรักษามันไม่แพงมาก หลายคนก็เลยมาจบที่ตัวนี้กันเนาะแล้วก็ประกอบกับความที่ว่าเป็นแบรนด์ Honda เนาะศูนย์ให้บริการเขาอะมีเยอะที่สุดในไทยนะทำให้แบบว่าการมีปัญหาเรื่องการเคลมหรือว่าการเข้าศูนย์เพื่อเบิกอะไหล่อะมันไม่ต้องรอนานแล้วก็ไม่ต้องหายากครับ อันนี้เป็นข้อดีจริงๆของรถแบรนด์ Honda เขาเลยนะ ก็สมเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนั่นแหละ เพราะฉะนั้นใครหลายๆคนที่ผมรู้จักอ่ะที่เป็นสายสปอร์ตอ่ะมาจบที่คันนี้เยอะนะ เพราะว่าพละกำลังอะไรของมันเนี่ยมันพอแล้วมันเหลือๆแล้วครับ แทบจะแบบว่า ไม่ต้องไปทำอะไรเลยขี่เดิมๆยังได้เลยนะ แต่จะบอกว่า เครื่องบล็อกเนี้ยขายไทยมานานมาก คนไทยมี community มีความรู้เยอะ แล้วก็คนขี่เยอะมาก เพราะฉะนั้นการแต่งการ modify ต่างๆ นะ มีของแต่งเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นท่อกรองกล่องอะไรต่างๆ เนาะหาได้เยอะแยะครับ แล้ว community ของคนขี่รถรุ่นนี้ค่อนข้างแข็งนะ สามารถที่จะหาข้อมูลได้เยอะมากๆเลยบนโซเชียลมีเดียต่างๆ ครับ นี่ก็เป็นข้อดีของเขาเนาะไม่แปลกใจที่แบบว่าเขาจะเป็น sport bike เบอร์หนึ่งที่ขายดีมากในไทยรุ่นหนึ่งเลยนะ แล้วก็ใครที่จะคิดว่าจะขึ้นมาเล่นเป็นบิ๊กไบค์คันแรก ผมบอกเลยนะว่าคันนี้เล่นได้ เพราะว่าด้วยความที่มี e-clutch แล้ว อันนี้คือบอกตรงว่าการมี e-clutch ทำให้การขี่บิ๊กไบค์เป็นเรื่องง่าย บอกตรงๆเลยครับ ไม่เชื่อก็ลองไปดูคลิปรีวิวที่ผมขี่ e-clutch ดูได้เลยนะ ถ้าใครเป็นมือใหม่อยากจะขึ้นมาเล่นบิ๊กไบค์จะเลือกคันนี้เป็นคันแรกผมบอกเลยว่าคุณขี่ได้แน่นอน เพราะว่าการมี e-clutch มันขี่ง่าย มือเก๋าก็ขี่ได้นะ ปรับตัวไม่ยาก คุณจะขี่แบบมีคลัตช์แบบเดิมก็ยังทำได้ครับ ในขณะที่ถ้าเกิดว่ามือคุณไม่ว่าง คุณอยากจะขี่แบบไม่ใช้คลัตช์คุณก็ยังขี่ได้ เหมาะสำหรับทั้งมือใหม่มือเก่านั่นแหละครับ
เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันแล้วนะครับ นี่ผมคาเกียร์หนึ่งอยู่นะ สตาร์ท กำคลัตช์แล้วก็สตาร์ทนะครับ แล้วก็ปล่อยออกไป อันนี้ก็คือขี่แบบ โอสคูลเลยนะ ขี่แบบใช้คลัตช์ปกติ นะพอเราออกตัวแล้วเราปล่อยคลัตช์มันจะใช้เวลา 5 วิ E คลัตช์จะทำงาน คราวนี้เราก็ ดันคันเร่งนะ แล้วก็เข้าเกียร์ไม่ต้องกำคลัตช์นะเห็นไหมผมไม่ได้กำคลัตช์เลยนะ เห็นไหม เกียร์3เห็นป่ะไม่ได้กำคลัตช์ลดเกียร์ไม่ได้กำคลัตช์เกียร์2พอมี E คลัตช์แล้วอะไรอะไรมันก็ง่ายครับทุกคน <laughs> โอเคครับ กลับมาแล้วถึงศูนย์ BigWing Phitsanulok แล้วนะถ้า <laughs> โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปเราจะมีรถรุ่นไหนมาให้รีวิวกันต่อ หรือพาไปเที่ยวไหนกันต่อก็ ฝากติดตามรับชมด้วยครับ สวัสดีครับ